สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ก่อนไปทำงานนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตที่จะมา แชร์เรื่องของการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศใน อี พี ที่สาม นะครับ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ work from home อยู่นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมก็ชอบมากเลย work from home เพราะว่าเรา สามารถ จัดสรรเวลาได้นะครับ สามารถออกกำลังกายได้ สามารถวางแผนชีวิตได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการวางแผน มันไม่ได้อยู่ที่การวางแผนการทำงานอย่างเดียว ถ้าคนเรา มีชีวิตโดยไม่วางแผนชีวิต เราก็จะปล่อยชีวิตของเราเดินไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายนะครับ ก็ อี พี นี้น่าจะไม่ใช้เวลานานมากนักนะครับ ถึงแม้ว่าจริงๆแล้ว การดำเนินการตามสิ่งที่จะเล่าใน อี พี นี้ มันต้องใช้เวลา เพราะมันเป็นการเข้าใจตัวตนขององค์กร มันเป็นการเข้าใจว่าองค์กรกำลังทำอะไรอยู่ มันเป็นการเข้าใจว่าองค์กรอยู่ในสภาวะการแบบไหนนะครับ ผมก็จะเริ่มต้น อี พี นี้ด้วยคำพูดที่เราคุ้นเคยกัน ถ้าคนที่ชอบอ่าน เรื่องกลยุทธ์เนี่ยมักจะคุ้นเคยกับคำว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งของซุนวูเนาะ แต่จริงๆแล้วคำนี้แปลมาจากภาษาจีน ซึ่งมีผู้รู้บอกว่า คำแปลเนี่ยจะควรจะแปลว่ารู้เรา รู้เขา ร้อยรบมิพ่าย เพราะจริงๆแล้วเราต้องรู้เราก่อน แต่คนไทยชอบนะรู้เรื่องของเขาก่อนนะเรื่องของเราไม่อยากให้ใครรู้ มันก็เลยเอารู้เขาขึ้น แล้วก็รู้เรา จริงๆเราต้องรู้เราก่อนครับ มันในเรื่องของเอ่อจะพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศเราต้องรู้องค์กร รู้จักองค์กรและรู้จักสภาวะการขององค์กร ซึ่งถ้าเป็นตามเกณฑ์ของ Malcolm Baldrige หรือ Thailand Quality Award เนี่ย สิ่งนี้เรียกว่า Organizational Profile ถ้าเป็นศัพท์ของผู้ตรวจประเมินหรือคนที่คุ้นเคยกับเกณฑ์พวกนี้ก็จะเรียกว่า โครงร่างองค์กร นะครับ โครงร่างองค์กรไม่ใช่โครงสร้างองค์กร แต่จริงๆแล้ว พอแปลว่าโครงร่างองค์กรเราก็ งงๆว่าโครงร่างคืออะไร แต่จริงๆแล้วมันคือ สภาวะการหรือสภาพแวดล้อมขององค์กรที่องค์กรอยู่นั่นเองนะครับ เราจะมาดูว่า เราต้องรู้อะไรบ้าง ในเรื่องเกี่ยวกับ สภาวะการขององค์กร นะครับ อย่างที่เล่าให้ฟังไว้เมื่อ อี พี หนึ่ง อี พี สอง นะครับว่า สิ่งที่ผมบรรยายนั้นใช้กรอบของ Malcolm Baldrige เป็นหลักนะครับ อี พี ที่แล้ว อี พี ที่สอง เราพูดถึง Core Values นะครับ ก็เป็นพื้นฐานของ การดำเนินการสู่ความเป็นเลิศเลย อี พี นี้จะพูดถึง organizational profile ซึ่งเป็น สิ่งที่อยู่ เหนือขึ้นมาจาก core values เมื่อเรารู้ core values แล้ว เราก็จะมามองว่าเราต้องวิเคราะห์โครงร่างองค์กรหรือสภาพแวดล้อมขององค์กรอย่างไรนะครับ ถ้าเป็นรูปของ ไดอะแกรมที่อธิบายถึง Malcolm Baldrige เนี่ย ตัว organizational profile คือตัวสีเทาๆที่ อยู่บน core values นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ผมมักจะพูดอยู่เสมอว่ามันมีห้ารู้นะครับห้ารู้ด้วยกัน รู้แรกคือ know yourself นะครับ know yourself รู้จักตัวเอง รู้ที่สองเรียกว่า know your friends นะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียด ตามมานะครับ รู้ที่สามคือ know your enemy รู้ที่สี่คือ know your strategy และรู้ที่ห้าคือ know how to improve นะครับ จริงๆแล้วถ้าไม่พูดถึงเรื่องของการเขียนรายงานหรือว่าการตรวจประเมินเนี่ย หลักๆคือห้ารู้ครับ รู้จักตัวเองก่อน รู้จักเพื่อน รู้จักศัตรู รู้จักกลยุทธ์ รู้จักการปรับปรุงนะครับ เราลองมาดูอันแรกนะครับ know yourself รู้จักตัวเอง เราต้องรู้ว่าองค์กรของเรา กำลังทำอะไร ผลิตอะไร ส่งมอบคุณค่าอะไรให้กับ ลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย นะครับ ถ้าเราไม่รู้ตัวเลยว่าตกลงแล้วองค์กรเราทำอะไรกันแน่ มันก็สเปะสปะนะครับ ถ้าเป็นองค์กรภาคการศึกษาแน่นอนที่สุดเราผลิตอะไร มันเป็นความเข้าใจ คลาดเคลื่อนนิดนึงว่าเราผลิตบัณฑิต จริงๆเราไม่ได้ผลิตบัณฑิต นะครับ เราผลิตสิ่งที่เรียกว่าองค์ความรู้ ซึ่งถูกถ่ายทอดมาในรูปแบบของหลักสูตรการเรียนการสอนนะครับ นอกจากเรารู้ว่าเราผลิตภัณฑ์และเราผลิตอะไรแล้วนะครับ สิ่งต่อไปคือเราต้องรู้ว่า วิสัยทัศน์พันธกิจและเจตจำนงขององค์กรคืออะไร จริงๆเรื่องนี้ ควรจะเป็นเรื่องแรกที่ต้องรู้นะครับ เหมือน อี พี แรกๆที่ผมมักจะพูดว่า เราต้องรู้ว่าองค์กรของเรา เกิดมาทำไม นะครับ เกิดมาทำไม ทำไมถึงต้องมีองค์กรของเราอยู่นะครับ หลังจากเรารู้วิสัยทัศน์พันธกิจค่านิยมแล้ว เราก็ต้องรู้ว่า บุคลากรของเรา กองกำลังของเรามีใครบ้าง กองกำลังของเรามีผู้ที่เชี่ยวชาญอาวุธด้านไหนบ้าง กองกำลังของเรามีอายุ มี ความจงรักภักดีต่อองค์กรของเรามากน้อยแค่ไหน มันผู้นำหรือแม่ทัพก็ต้องรู้สิ่งนี้ หลังจากรู้ว่ากองกำลังมีใครบ้างแล้วต้องรู้ว่าเรามีอาวุธยุทโธปกรณ์อะไรบ้าง นั่นก็คือสินทรัพย์ เทคโนโลยีอุปกรณ์สถานที่ต่างๆที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ แล้วก็ รู้ว่าเราอยู่ในสภาพแวดล้อมของกฎระเบียบข้อบังคับอะไร นะครับนั่นคือเรื่องของ know yourself เรามาดูในรายละเอียดใน know yourself กันนะครับ mission mission คืออะไร mission คือคำตอบของคำถามที่บอกว่า why do we exist เกิดมาทำไมเกิดมาทำไม นะครับ ถัดไปคือ vision vision คือภาพแห่งอนาคต เราจะเดินไปสู่จุดไหนนั่นคือ vision values คือ คุณค่า หรือค่านิยม ความเชื่อของคนในองค์กรที่มีความเชื่อร่วมกันคืออะไร goals คือเป้าหมายนะครับเป้าหมายเราจะวางเป้าระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอย่างไร เราจะวัด ความก้าวหน้า ของการดำเนินการของเราอย่างไร นะครับ นั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้ ย้อนกลับไปดูครับว่าเรารู้ไหมครับว่าตอนนี้องค์กรของเรามี vision ว่าอะไรบ้าง ไม่ต้องตอบเป๊ะๆหรอกครับแต่เราต้องรู้ว่าเฮ้ย ภายในห้าปีสิบปีข้างหน้าเนี่ยองค์กรเราจะไปไหน อยู่ที่ไหนนะครับ นั่นคือสิ่งที่ควรรู้ นะครับ ถามว่า ใช้เวลาเท่าไหร่ในการรู้สิ่งนี้ บางครั้งบางที องค์กรเขียน vision ไว้สวยงามมากเลย นะครับคำพูดหรูๆเป็นเลิศ ยั่งยืนแต่คำถามคืออะไรคือคำว่าวัดความเป็นเลิศอะไรคือคำ ที่บอกว่ายั่งยืน คนในองค์กรยังตีความไม่เหมือนกันเลย นะครับหรือแม้แต่ core values ที่พูดไว้คราวที่แล้วว่า เป็นคำพูดเก๋ๆคำขวัญติดไว้ในลิฟต์แต่จริงๆแล้วคนไม่ได้ประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ จริงๆถ้าผู้นำองค์กรสามารถใช้เวลา และ ให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะทำให้ องค์กรเดินไปได้อย่างมั่นคงนะครับ Vision Mission Value หรือบางทีเราเรียกย่อๆว่า วี เอ็ม วี เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือ แต่มันคือสิ่งที่เราต้องยึดถือและปฏิบัติ เมื่อมีปัญหาเมื่อมีข้อโต้แย้งมีความขัดแย้งกันในองค์กรเราย้อนกลับมาดูครับว่าการตัดสินใจของเรายึดถือ Vision Mission และ Values แค่ไหน นะครับ ถัดไปนอกจากเรารู้ Vision Mission Value แล้วเราต้องรู้ว่า คนในองค์กรของเรา กองกำลังของเรา เป็นยังไงบ้างนะครับ เรารู้ไหมครับว่าคนในองค์กรของเรามีความแตกต่างหลากหลายกันกี่ประเภทเราแยกประเภทของคนในองค์กรอย่างไร เรารู้ไหมครับว่า ช่วงอายุของคนในองค์กรของเราเป็นอย่างไร ผมยกตัวอย่างเช่นบางองค์กรเนี่ย คนที่มีความรู้ความสามารถสูงๆคนที่เป็นกองกำลังที่ผลิต ถ้าสมมติในภาคการศึกษาคือผลิต paper เนี่ย เป็นคนที่อยู่ในช่วงอายุที่ใกล้เกษียณ คำถามคือแล้วถ้าท่านเกษียณไป ใครจะมาผลิต ผลิตภัณฑ์หลักของเรา เพราะเราต้องรู้เรื่องของ เอ่อการกระจายของช่วงอายุด้วย เราต้องรู้อะไรครับเราต้องรู้เรื่องของ วัฒนธรรมศาสนา เพศสภาพนะครับ รู้ถึงเรื่องของ สารภาพของการศึกษาด้วย ทำไมเราต้องรู้สิ่งนี้ครับเราจะได้วางแผน อัตรากำลัง วางแผนพัฒนาขีดความสามารถได้ ถ้าเราไม่รู้ ผู้บริหารไม่รู้เลยคนในองค์กรไม่รู้เลยเราก็ทำงานไปวันๆโดยที่ไม่ได้ มองภาพอนาคตเลย นะครับผมเคยพูดกับผู้นำองค์กร องค์กรหนึ่งว่า ภายใน ไม่กี่ปีข้างหน้าองค์กรของท่านน่าจะหลุดจากการเป็นที่หนึ่ง เพราะว่าคนที่ ผลิต paper อันนี้คือองค์กรภาคการศึกษา ให้องค์กรเนี่ย จะเกษียณ แล้วมันก็เกิดขึ้นจริง และบุคลากรรุ่นที่สองรุ่นที่สามรุ่นที่สี่ พัฒนาขึ้นไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าอัตรากำลังของเรา บุคลากรของเราเป็นอย่างไรเป็นองค์ประกอบที่สำคัญก่อนที่จะทำ เรื่องการพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ นอกจากรู้ว่าบุคลากรของเราเป็นใคร มี อายุอย่างไรการศึกษาอย่างไรแล้วแบ่งประเภทอุปกรณ์บุคลากรอย่างไรแล้วสิ่งสำคัญคือ บุคลากรแต่ละกลุ่มนั้นมีความผูกพันกับองค์กร อะไรคือปัจจัยที่ทำให้บุคลากรมีความผูกพัน ความผูกพันไม่ใช่ว่าอยู่กับองค์กรตลอด แต่ความผูกพันคือ ทุ่มเท และต่อสู้เพื่อองค์กร มีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในองค์กร ด้วยการยอมรับเป้าหมายและค่านิยมขององค์กร เต็มใจและพร้อมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่ และแน่นอนที่สุดอยากอยู่กับ องค์กร เพื่อที่จะให้องค์กรนั้นประสบผลสำเร็จ ไม่ได้อยากอยู่เฉยๆนะ แต่อยากอยู่เพื่อให้องค์กรประสบผลสำเร็จ ความผูกพันมันเหมือนเสมือนกับว่า มันมีสองคำที่ที่ที่ เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันแต่ก็แตกต่างกัน คือความพึงพอใจและความผูกพัน ความพึงพอใจคือสิ่งที่องค์กรให้และเราพอใจ แต่ความผูกพันคือแม้องค์กรไม่ได้ให้ แต่เราก็เต็มใจจะทำให้องค์กร นั่นคือความผูกพัน องค์กรทราบไหมครับว่าบุคลากรแต่ละกลุ่ม แต่ละช่วงอายุ เช่น Gen X Gen Y Baby Boom แต่ละช่วงอายุเนี่ยเขามีปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาอยากมาทำงาน อยากทุ่มเทให้องค์กร หรือผู้บริหารระดับสูง กลาง ต้น หรือเป็น ลูกจ้าง ปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาอยาก มาทำงานและทุ่มเทให้องค์กร นั่นคือสิ่งที่ เราต้องรู้นะครับ นั่นคือ know yourself ทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับองค์กร เราต้องรู้ครับ ถัดไปคือ know your friends รู้จักเพื่อน เพื่อนคือใคร เพื่อนคือมิตร มิตรคือคนที่สนับสนุน คนที่เอื้อประโยชน์ให้กับเรา มีใครบ้างที่สนับสนุนและเอื้อประโยชน์ friends คนแรกเลย ประเภทแรกเลยคือ ลูกค้านะครับ หรือผู้ใช้บริการ แต่ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการนั้นไม่ใช่ เราสนใจแค่ลูกค้าแต่หรือผู้ใช้บริการ เพราะอะไรครับ เพราะลูกค้าหรือผู้ใช้บริการนั้น ใช้อะไร ใช้ ผลิตภัณฑ์และบริการของเรา แต่ผลิตภัณฑ์และบริการของเรามาจากไหน มาจากกระบวนการภายในของเรา ใครที่ทำให้เกิดกระบวนการภายในก็คือบุคลากรของเรา เพราะฉะนั้น เพื่อนของเราจริงๆแล้วส่วนส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรของเราด้วย เพื่อนของเราส่วนหนึ่งนอกจากเป็นบุคลากรของเราแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาของเรา ถ้าสมมุติว่าเป็นระดับคณะ เพื่อนของเราก็จะเป็น มหาวิทยาลัย เพื่อนของเราก็จะเป็น ผู้ความร่วมมือ เพื่อนของเราก็จะเป็นผู้ส่งมอบ เพราะคนเหล่านี้จะเป็นคนที่ส่งมอบ ปัจจัยต่างๆ เพื่อทำให้กระบวนการของเราสามารถเดินไปได้ เพื่อจะทำให้เราสามารถผลิตผลิตภัณฑ์และบริการได้ ที่จะตอบสนองผู้ใช้บริการได้เป็นอย่าง สิ่งเหล่านี้เรียกว่าเป็น value chain หรือ supply chain แต่ปัจจุบันนี้เขาไม่พูดถึง supply chain แล้ว เขาจะเรียกว่า supply network เพราะมันไม่ได้ supply แค่มิติเดียว มันมี สามร้อยหกสิบ องศา มันมีผู้ส่งมอบของผู้ส่งมอบ มันมีลูกค้าของลูกค้า มันมีเอ่อ friends ของ friends นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็น ecosystem ขึ้นมานะครับ ecosystem ขึ้นมา เพราะเราต้องรู้ว่าตกลงแล้วหน่วยงานของเรานั้น ผลิตอะไร ผลิตให้ใครนะครับ แล้วคนที่จะช่วยให้เราผลิตผลิตภัณฑ์นั้นให้ได้เนี่ย เป็นใครบ้าง เป็นใครบ้าง นั่นคือรู้จักเพื่อนหรือผู้อุปถัมภ์ของเรา ให้ครบทุกๆกลุ่มนะครับ เพราะบางครั้งเราไม่สนใจเขาเราองค์กรเราก็อาจจะไม่สามารถผลิตผลิตภัณฑ์หรือให้บริการได้อย่างเต็มที่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีแรกวิธีเบื้องต้นในการที่จะทำให้เรารู้จักเพื่อนของเราคือเราต้องทำ customer segmentation หลังจากนั้นเราก็ทำดูว่า customer แต่ละ segment แต่ละกลุ่มนั้นใช้ผลิตภัณฑ์อะไร แล้วเราก็ย้อนกลับไปว่าใครที่มีส่วนร่วมในการผลิตและให้บริการ ต่อสิ่งที่เราองค์กรกำลังทำอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือสิ่งที่เรามองคือเรามองกระบวนการสำคัญของเรา เราจะมีกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการสร้างคุณค่า หรือว่าที่เรียกว่า core process ถ้าเป็นภาคการศึกษาคือสอนวิจัยบริการวิชาการ เรียกว่ากระบวนการสร้างคุณค่า หรือกระบวนการหลัก และเราก็ยังมีกระบวนการสนับสนุนนะครับ กระบวนการสนับสนุน กระบวนการสนับสนุนก็คือกระบวนการที่สนับสนุนให้กระบวนการหลักสามารถเดินต่อได้ เช่น ในภาคการศึกษากระบวนการสนับสนุนนี่เป็นอะไรครับ เรื่องของทรัพยากรบุคคล กระบวนการการคลังพัสดุ กระบวนการเรื่องของ network อินเทอร์เน็ตต่างๆ คอมพิวเตอร์ต่างๆนี่เรียกว่าสนับสนุน กระบวนการรักษาความปลอดภัยต่างๆนะครับ นั่นคือกระบวนการสนับสนุน เราก็ต้องวิเคราะห์ทั้งหมดให้ได้นะครับว่ากระบวนการของเรามีอะไรบ้าง หลายคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ รู้จักเพื่อนทำไมต้องวิเคราะห์กระบวนการ ถ้าเราไม่วิเคราะห์กระบวนการเราจะไม่รู้หรอกครับว่าใครมีส่วนร่วมในกระบวนการเหล่านั้นบ้างนะครับสิ่งที่จะวิเคราะห์อันนี้ได้เครื่องมือหนึ่งก็คือเรียกว่าเครื่องมือที่เรียกว่า ไซ พี โอ ซี นะครับ S I P O C เนาะ S คือ supplier หรือ stakeholder ก็ได้ I คือ input ปัจจัยนำเข้า P คือ process นะครับ O คือ output C คือ customer มีบางองค์กรนะครับใช้ ไซ พี โอ ซี กลับด้านคือแปลเป็น โคพิส นะครับ C O P I S นะครับเพื่อที่จะบอกว่าเราให้ความสำคัญกับลูกค้าเป็นประการแรก นะครับ เมื่อเรารู้กระบวนการต่างๆแล้วว่ามีกระบวนการหลักกระบวนการสนับสนุนอะไร สิ่งนี้แหละครับประกอบร่างเป็นสิ่งที่เรียกว่า value chain เราต้องวิเคราะห์สิ่งที่เรียกว่า management model คนที่เป็นผู้บริหารระดับสูงต้องมองภาพ management model หรือแบบ จำลองการบริหารได้ ต้นแบบการบริหารได้ เพื่อจะทำให้ต้นแบบการบริหารนั้นผลักดันให้องค์กรสู่วิสัยทัศน์และพันธกิจ นะครับ ในรายละเอียดของการวิเคราะห์ value chain หรือวิเคราะห์ ไซพอค อันนี้ถ้ามีโอกาสจะเล่าให้ฟังโดยละเอียดอีกที นะครับ คร่าวๆอย่างที่บอกไว้นะครับ ไซพอค เอส ไอ พี โอ ซี วิเคราะห์อย่างไร มีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง อันนี้มี เรียกว่าขั้นตอนพอสมควรในการวิเคราะห์ ไซพอค แต่ทั้งหลายทั้งปวงการวิเคราะห์ ไซพอค จะทำให้เรารู้ว่า ใครเป็น friend เราบ้าง ใครเป็นเพื่อน ใครเป็นพันธมิตร ใครเป็น partner supplier stakeholder ต่างๆนะครับ หลังจากเรารู้เพื่อนแล้วเราต้องรู้ศัตรูครับ ผมใช้คำว่าศัตรู เป็นคำที่ดูรุนแรงนะครับ แต่จริงๆแล้ว มันคือเรารู้ว่าใครอยู่เป็นคู่แข่งของเราในธุรกิจของเรา ใครเป็น นอกจากคู่แข่งแล้วคู่เทียบด้วย คู่แข่งนี่คือแย่งตลาดกัน คู่เทียบไม่จำเป็นต้องแย่งตลาดกัน แต่เราเทียบเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยเขาทำกระบวนการนี้ดี เราอยากทำให้ดีอย่างเขาบ้าง เพราะฉะนั้นก็ขอไปเปรียบเทียบกับเขานะครับ การที่รู้จักศัตรูหรือรู้จักคู่แข่งคู่เทียบเนี่ย คือเราต้องรู้ว่าตอนนี้องค์กรเราอยู่ลำดับไหน ในตลาด ส่วนแบ่งตลาดเป็นอย่างไร เราจะเติบโตข้างหน้าอย่างไร เราจะเทียบกับใคร เราจะแข่งกับใคร เราจะแข่งกับใครด้วยเรื่องอะไร นะครับ เรารู้ได้อย่างไรว่า เขาเหนือกว่าเรา ถ้าเราไม่มีตัวชี้วัด เราจะไปเทียบกับเขาได้ยังไงครับ เราต้องรู้ว่าเราจะเทียบกับใครด้วยตัวชี้วัดไหน นะครับ เราเอาแหล่งข้อมูลเชิงเปรียบเทียบมาจากไหน บางครั้งแหล่งข้อมูลเชิงเปรียบเทียบอาจจะหาลำบากนะ เราก็ต้องดูว่ามีข้อจำกัดอะไรบ้าง แต่บางครั้ง ถ้าเราอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน ผมคิดว่า เราควรมีความร่วมมือกันในการทำเรื่องของ benchmarking นะครับ ผมอ่านบทความหนึ่งก็คือ Wisconsin เนี่ยทำโปรเจกต์หนึ่งที่เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ของ benchmarking คือการ เชิญชวนมหาวิทยาลัยในสหรัฐอเมริกานะครับ มาร่วม โปรเจกต์นี้ด้วยกัน เพื่อจะมา benchmark กัน เพื่อมาเปรียบเทียบกัน วันหลังผมจะนำเรื่องนี้ของ Wisconsin มาเล่าให้ฟังนะครับ การ benchmark ก็มีขั้นตอนเนาะ ว่าเราจะ benchmark อย่างไร มันมีการทำแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ แต่จุดประสงค์ของเราในการ benchmark คือเราอยากรู้ว่าจุดแข็งของคู่เทียบของเราคืออะไร เราอยากรู้ว่าจุดอ่อนของเราคืออะไร แล้วเราจะทำอย่างไรให้ เติบโตเทียบเท่ากับคู่เทียบของเราได้ นะครับ นั่นคือเครื่องมือที่เรียกว่า benchmarking การที่ทำ benchmarking เราต้องรู้ว่าแน่นอนที่สุดเหนือฟ้ายังมีฟ้านะครับ เราไม่ได้เก่งทุกเรื่อง และเราต้องเปิดใจยอมรับพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง และเราก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เปิดเผยจริงใจ แล้วก็มีขั้นตอนด้วย benchmark ไม่ใช่อยู่ๆก็จะทำก็ทำนะครับ ไปแอบเอาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วมา benchmark เพราะ benchmark ไม่ได้ดูแค่ผลลัพธ์นะฮะ มันดู process ด้วยครับ ในการ benchmark เราต้องรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ตัวชี้วัดคืออะไร ในตัวชี้วัดนั้นใครเก่งที่สุด นะครับ เขาทำได้อย่างไรนั่นคือ process หรือ practices นะครับ เราจะทำอย่างไรให้ดีกว่าเขาหรือเทียบเท่าเขานำ best practice นะครับมาประยุกต์ใช้ นะครับ ก็เป็นวงจรหรือขั้นตอนที่เรียกว่า ทำซ้ำนะครับ ทบทวนอยู่ตลอดเวลา นะครับ การ benchmark เราสามารถ benchmark ได้ในหลายรูปแบบ เช่นจะทำ strategic benchmark หรือเป็น performance benchmark หรือจะเป็น process benchmark ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น product benchmark ก็ได้ นะครับ ในรายละเอียดถ้าถึง เรื่องของกลยุทธ์ ผมจะพูดเรื่องของ benchmark อีกทีหนึ่งนะครับ แต่จุดประสงค์หลักของเราตอนนี้คือรู้จักศัตรูของเรา นะครับ รู้จักศัตรู คู่แข่งของเรานั่นเองนะครับ หลังจากเรารู้ว่าคู่แข่งหรือศัตรูของเราเป็นใครแล้ว เรารู้จุดแอ่งจุดอ่อนจุดแข็งของเขาแล้ว เอ่อ เช้าเช้าเสียงจะพันกันนิดนึง นะครับ เรารู้จุดอ่อนจุดแข็งของเขาแล้ว เราก็ต้องรู้ว่ากลยุทธ์เนาะกลยุทธ์ของเราที่จะทำให้เหนือคู่แข่งหรือชนะคู่แข่งคืออะไร การรู้จักกลยุทธ์อย่างที่เมื่อวานบอกว่าเราไปไป ไปพูดเรื่องการทบทวนกลยุทธ์ให้กับสกสวเนี่ย ก็มีโอกาสได้พูดถึง เรื่องนี้ ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวพอเราเข้าไปสู่เรื่องกลยุทธ์เราจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมมากขึ้น ในการ know your strategy เนี่ยสิ่งสำคัญคืออะไรครับ ต้องรู้ว่า อะไรคือความท้าทายเชิงกลยุทธ์ อะไรคือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ อะไรคือโอกาสเชิงกลยุทธ์ และอะไรคือ intelligent risk ศัพท์คำว่า intelligent risk เนี่ยสร้างความสับสน เพราะเราไปนึกถึง risk management ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันนะครับ เดี๋ยวตอนเราเข้าไปสู่การทำกลยุทธ์จะพูดขยายความเรื่องนี้ จริงๆแล้ว intelligent risk คือ opportunity หรือโอกาส ความท้าทายเชิงกลยุทธ์มันคือสิ่งที่เราต้องก้าวข้าม เพื่อทำให้เราบรรลุวิสัยทัศน์และพันธกิจ มันมีความท้าทายเชิงกลยุทธ์มากมาย ตอนนี้โควิด สิบเก้า เนี่ย มันเป็นทั้ง opportunity และเป็นทั้ง challenge นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะมองตัวนี้เป็น opportunity เป็นโอกาสหรือเป็น challenge challenge ก็คือโอกาส แต่ challenge ที่ไม่ไม่เราไม่ได้หยิบมาคิดมาวิเคราะห์เลย มันจะกลายเป็น burden หรือเป็นข้อจำกัด ข้อที่ขัดขวางให้เราไม่บรรลุนะครับ นอกจากเรื่องของโรคระบาดแล้วเรื่องเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมของลูกค้า เรื่องของเอ่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการทำงานของบุคลากร จริงๆแล้วการวิเคราะห์เรื่องความท้าทายเนี่ย ถ้าเราใช้ Five Force Model นะครับ ก็น่าจะเป็นกรอบที่ดี เดี๋ยวเราจะเล่าเรื่อง Five Force Model ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ความท้าทายเชิงกลยุทธ์มีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ นักศึกษาลดลงเป็นความท้าทายไหมนะครับ กฎระเบียบข้อบังคับเป็นความท้าทายไหม การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเป็นความท้าทายหรือเป็นโอกาส หรือเป็นความได้เปรียบ โอ้โห เรื่อง Aging Society นี่ผมพูดมานานแล้วนะครับ ว่าถ้าในภาคการศึกษาควรจะปรับตัว ควรจะมองกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าเป็นบุคลากรที่เรียกว่าอยู่ใน Aging Society นะครับ อันสุดท้ายของเรื่องของการรู้เรารู้เขาร้อยรบมิพ่ายก็คือรู้ know how to improve รู้ว่าจะปรับปรุงอย่างไร ส่วนใหญ่คนมักจะอ้างเรื่องเอ่อวิธีการปรับปรุงโดยใช้วงจร พี ดี ซี เอ อยากเรียนว่า พี ดี ซี เอ ไม่ใช่ระบบครับ พี ดี ซี เอ เป็นกลไก ในระบบต่างๆมันมี พี ดี ซี เอ ซ่อนอยู่ หรือแม้แต่ใน Malcolm Baldrige ก็มี พี ดี ซี เอ ซ่อนอยู่ ในระบบ Lean ก็มี พี ดี ซี เอ ซ่อนอยู่ ในระบบ Agile ก็มี พี ดี ซี เอ พี ดี ซี เอ ซ่อนอยู่ ในระบบ ไอ เอส โอ ยิ่ง พี ดี ซี เอ เต็มๆเลย เพราะฉะนั้นเราพูดถึงระบบการปรับปรุงตัวเอง อย่าอ้าง พี ดี ซี เอ เพราะมันเป็นกลไก ไม่ใช่ระบบ นะครับเราต้องดูว่าเราใช้ระบบอะไรในการปรับปรุงองค์กรนะครับ นั่นก็คือการรู้เรารู้เขา ร้อยรบมิพ่าย ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเราจะอยากพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ สิ่งสำคัญคืออย่าทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะ insanity doing the same things over and over again and expecting different results มันเป็นเรื่องเสียสติที่จะคาดหวังให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่าง ด้วยการกระทำแบบเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับ รอติดตาม อี พี ที่สี่เรื่องของ เราจะนำองค์กรอย่างไรไปสู่ความเป็นเลิศได้ ติดตามชม อี พี สี่ ต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ